กินอะไรเข้าไปเลยครับเนี่ย
แมว
อืมผมว่าต้อง
ตัวใหญ่นะแม่ โอ้โห
กินอะไรเข้าไปเลยครับเนี่ย
แมว
อืมผมว่าต้อง
ตัวใหญ่นะแม่ ใหญ่มาก
ถือระวัง จ้องแล้ว
โอ้โห
ครับมันมันกินอะไรอยู่ในท้องเลยครับเพราะพวกนี้มันแบบว่ามันรู้ว่าไม่ปลอดภัยมันสู้เลย แต่พี่หลบหน่อยนะหลบครับครับ
โอ้โห แมวแน่ๆ
โอ้นั่นท้องเบ้อเร่อเลยอะ แมวอะสิ
อืม
แมวแมวลูกแมว
อืมนะ